เรามาส่อง ดวงความรัก ของทั้ง 12 ราศีในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มาฟังกันว่า ราศีไหน สมหวัง และราศีไหนที่มีโอกาสถูกเท ความรักพังกันบ้าง ไปฟังกันครับ ราศีเมษนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ จะเจอรักที่สมหวังนะครับ แต่ก็ต้องระวังจะถูกหักหลังจากเพื่อนนะครับ เนื่องจากอาจจะมีการอิจฉาคุณเบาๆได้นะครับ ราศีพฤษภนะครับ จะเจอรักจากแดนไกลนะครับ จะพบรักในที่ที่ไกลแสนไกลนะครับ ระยะทางก็หลายปีแสงอยู่นะครับ ที่มีโอกาสจะได้เจอ ราศีมิถุนนะครับ รักนี้ จะมีโชคลาภนะครับ พบรักก็จะได้โชคลาภนะครับ ผัวจะเลี้ยง แดดดีจะรักฟ้ามากนะครับ ผัวรักผัวหลงนะครับ ต่อไปราศีกรกฎนะครับ ก็ควรรักตัวเองให้มากๆนะครับ เพราะว่าความรักของคนราศีกรกฎในช่วงเวลานี้ไม่มีเลย นะครับ ราศีสิงห์นะครับ รักนี้จะถูกกระทำจะเป็นรักที่ช้ำรักที่พังนะครับ แต่ก็เป็นรักที่ลืมยากนะครับ เป็นรักที่ไม่หลุดพ้น รักที่ไม่ไปไม่มาคาราคาซังนะครับ ต่อไปราศีกันนะครับ รักนี้อาจจะมีคดีความนะครับ รักต้องฟ้องร้องนะครับ รักมาพร้อมกันหลายๆคนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของชู้สาวมือที่3ได้นะครับ ต่อไปราศีตุลนะครับ ราศีตุล รักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะครับ ก็คือมีโอกาส happy happy แหละนะครับสำหรับคนราศีตุลนะครับ ต่อไปราศีพิจิกนะครับ รักต้องเป็นศูนย์นะครับ ปลอดภัยที่สุดละนะครับ ก็คือ ไม่มีผัวครับ คนราศีพิจิก ไม่มีผัวเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับ รักตัวเองเหมือนคนราศีกรกฎเช่นกันนะครับ ต่อไปราศีธนูนะครับ รักที่มีคนหลง หลงรักหัวปักหัวปั๊มนะครับ ช่วงนี้ ราศีธนูจะมีเสน่ห์โดดเด่นมากนะครับ เหมือนคนโดนของนะครับ ก็บอกเลยว่าคนราศีธนูเนี่ย มีเสน่ห์เกินต้านนะครับ ต่อไปราศีมังกรนะครับ รักนี้มีเปย์นะครับ มีผัวผัวจะเปย์หนักมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีผัวนะครับ ก็มีโอกาส จะมีผัวเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารเสน่ห์กันดีๆนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะครับ เนื่องจากว่าคุณเองก็เป็นคนสวยในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อไปนะครับ ราศีกุมนะครับ ราศีกุมก็ต้องบอกว่า รักช่วงนี้ไม่หยุดเลยนะครับ รักไม่พักทักมากี่คนก็ ไม่เคยหยุดทักเขาเหมือนกันนะครับ ไม่เคยปฏิเสธนะครับ ราศีกุมช่วงนี้จะมีโลกหลายใบมากนะครับ ขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยก็ควรจะยับยั้งชั่งใจนะครับ แล้วก็ กลับมา มองคนที่เขารักเรานะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจมีโอกาสที่จะ ความรักล้มเหลวและความรักพังได้ และอาจจะไม่เจอรักแท้นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะครับ ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีมีนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคนราศีมีนช่วงนี้ ผัวรักผัวหลง ไม่รู้หลงไปไหนนะครับ หลงไปไกลมากนะครับ ทุกวันนี้ยังตามหาไม่เจอเลย อาจจะถึงทิเบตแล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่หมอบอกมาก็คือความรักทั้ง 12 ราศี ก็ขอให้ทุกคนสมหวังมีความรักที่ดี ขอให้โชคดีตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับ สวัสดีครับ